สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้หลักกฎหมายวิธีพิจารณาความทางกฎหมายเอกชน เป็นตอนที่ 8 แล้ว เป็นเรื่องของคู่ความร่วมนะคะ ซึ่งเรื่องของคู่ความร่วมเนี่ยเราจะคุยกัน 2 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือกรณีของโจทก์ร่วม และ 2 กรณีของจำเลยร่วม ในส่วนของคู่ความร่วมนะคะ จะอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 59 ซึ่งตัวบทเนี่ยได้บัญญัติเอาไว้ว่าการเป็นคู่ความร่วมนะคะ คือการที่บุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเนาะอาจเป็นคู่ความในคดีเดียวกัน โดยจะเป็นโจทก์ร่วมหรือเป็นจำเลยร่วมก็ได้ ถ้าหากปรากฏว่าบุคคลทั้งสองเหล่านั้นเนี่ยบุคคลเหล่านั้นนะคะ มีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดี แต่ห้ามไม่ให้ถือว่าบุคคลเหล่านั้นแทนที่ซึ่งกันและกัน เว้นแต่มูลความแห่งคดีเป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกกันไม่ได้ หรือได้มีกฎหมายบัญญัติไว้ทั้งนั้นโดยชัดแจ้ง ในกรณีเช่นนี้ก็ให้ถือว่าบุคคลเหล่านั้นแทนกันได้เพียงเท่าที่จะกล่าวดังต่อไปนี้ 59 อนุ 1 นะคะ บอกว่าบรรดากระบวนการพิจารณาซึ่งได้กระทำโดยหรือกระทำต่อคู่ความร่วมคนใดคนหนึ่ง ให้ถือว่ากระทำโดยหรือทำต่อคู่ความร่วมคนอื่นๆ เว้นแต่กระบวนพิจารณาที่คู่ความร่วมคนหนึ่งกระทำไปเป็นที่เสื่อมเสียแก่คู่ความร่วมคนอื่น อนุ 2 การเลื่อนคดีหรือการงดพิจารณาคดีที่เกี่ยวกับคู่ความร่วมคนหนึ่งก็สามารถใช้กับคู่ความร่วมคนอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของมาตรา 59 ที่เป็นเรื่องของคู่ความร่วมนั่นเอง เรามาดูคำแรกนะคะ ในส่วนของมาตรา 59 เนี่ยจะเป็นคู่ความร่วมกันได้ จะต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดี หมายถึงอะไรนะคะ ผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดี หมายความว่าคู่ความคู่นั้นเนี่ยเหล่านั้นเนี่ยมีส่วนได้เสียร่วมกันในมูลเหตุอันเป็นรากฐานแห่งคดี โดยหนี้อันเป็นมูลของคดีนั้นเป็นสาระสำคัญ อาจเป็นหนี้ในมูลสัญญา หรืออาจจะเป็นหนี้ในมูลละเมิดก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าหนี้ร่วม ลูกหนี้ร่วม ลูกหนี้ชั้นต้นกับผู้ค้ำประกัน ตัวการตัวแทนนะคะ หรือเจ้าของร่วม หรือผู้เอาประกันภัยกับผู้รับประกันภัย อย่างเงี้ย บุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคคลที่มีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีนะคะ ก็สามารถเป็นคู่ความร่วมกันได้ ซึ่งอาจจะไปอยู่ในฐานะโจทก์ร่วมเนาะ ก็คือไปฟ้องคนอื่น หรืออาจจะอยู่ในฐานะจำเลยร่วม ก็คือถูกคนอื่นฟ้องนั่นเองนะคะ ได้ทั้งคู่ มาดูประเด็นแรกก่อน กรณีของการเป็นโจทก์ร่วม ในเรื่องของการเป็นโจทก์ร่วมเนี่ย มาดูตัวอย่างแรกนะคะ จำเลยทำละเมิดต่อทรัพย์สินที่เป็นกรรมสิทธิ์ร่วม เห็นไหม จำเลยขับรถชนนะ รถคันสีเหลือง ซึ่งรถสีเหลืองเนี่ย ใน 1 กับใน 2 เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกัน เพราะฉะนั้นใน 1 และใน 2 สามารถเป็นโจทก์ร่วมในการฟ้องจำเลยได้ เพราะว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นศาลฎีกาก็เลยบอกว่าเจ้าของรวม สามารถเป็นเจ้าหนี้ร่วมถือว่ามีผลประโยชน์ในมูลความแห่งคดี ร่วมกัน นะคะหรืออีกฎีกาหนึ่งจำเลยทำละเมิดครั้งเดียวกันก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหลายคนแม้ค่าเสียหายของโจทก์แต่ละคนเนี่ยมันจะแยกต่างหากกันก็ถือว่าโจทก์แต่ละคนมีส่วนได้เสีย ที่เป็นมูลเหตุ อันเป็นรากฐานแห่งคดีโดยถือเอาหนี้ของมูลคดีนั้นเป็นสาระสำคัญเป็นจุดร่วมของจำเลยได้นะคะเพราะฉะนั้นขับรถด้วยความรวดเร็วนะประมาทจะชนคนไป10คนได้รับบาดเจ็บทุกคนเลยแต่ละคนค่ารักษาก็ไม่เท่ากันแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าสามารถมาเป็นโจทก์ร่วม ฟ้องจำเลยคนเดียวได้ หรือมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะฎีกาปี41แม้ค่าเสียหายของโจทก์ทั้งสองจะแยกต่างหากจากกันนะคะและค่าเสียหายในโจทก์ของโจทก์ที่2นี่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 แปลว่าโจทก์คนแรกเนี่ยทุนทรัพย์เกิน 300,000 ส่วนโจทก์คนที่2เนี่ยทุนทรัพย์น้อยนิดค่ะไม่ถึง 300,000 แบบนี้เนี่ยอยู่ในเขตอำนาจของศาลคนละศาลด้วยแต่มูลหนี้หรือสิทธิเรียกร้องในค่าเสียหายของโจทก์ทั้งสองเนี่ยเกิดจากการกระทำละเมิดของจำเลยที่1ในคราวเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทก์ทั้งสองก็ย่อมมีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีโจทก์ทั้งสองก็สามารถฟ้องคดีร่วมกันได้นะคะตามมาตรา59ก็คือสามารถเป็นคู่ความร่วมเข้ามาได้ ทีนี้มาดูคำถามลองฝึกคิดดูแล้วกันนะคะจากหลักกฎหมายที่เราได้ศึกษากันไปเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเกิดว่าโจทก์ที่1และโจทก์ที่2เนี่ยยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลโดยบรรยายฟ้องว่าจำเลยเนี่ยบุกรุกที่ดินของโจทก์ที่1และ2ในบางส่วนทางทิศเหนือซึ่งเป็นที่ดินผืนติดต่อกัน ในเวลาเดียวกันเพื่อแย่งการครอบครองหลักการก็คืออะไรหลักการก็คือว่า โจทก์ที่1เนี่ยมีที่ดินที่มีโฉนดนะคะซึ่งที่ดินของโจทก์ที่1เนี่ยก็ติดต่อกันกับที่ดินของโจทก์ที่2เลยมีพื้นที่ติดต่อกันซึ่งตัวโจทก์ที่2เนี่ยเขามี ที่ดินเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ออกโฉนดเป็นหนังสือนส.3 ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยจำเลยมาบุกรุกที่ดินของโจทก์ที่1แล้วโจทก์ที่2เนาะโจทก์ที่1โดนบุกรุกหมดเลยโจทก์ที่2เนี่ยโดนบุกรุกบางส่วน คำถามก็เลยถามว่าแบบนี้เนี่ยโจทก์ที่1และโจทก์ที่2จะร่วมกันนะคะมาฟ้องจำเลยคนนี้ได้หรือไม่ เนาะ ซึ่งดีเทลของคดีนี้เนี่ยโจทก์ที่1นะคะมีหลักฐานแห่งที่ดินเนี่ยเป็นโฉนดที่ดิน โจทก์ที่2เนี่ยมีหลักฐานเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตัวจำเลยเนี่ยให้การต่อสู้คดีว่าที่ดินของโจทก์ที่1มีหลักฐานแห่งสิทธิเป็นโฉนดที่ดินของโจทก์ที่ ส่วนของโจทก์ที่2เนี่ยเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ จำเลยบอกว่าพอมันคนนึงได้โฉนดคนนึงมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์เนี่ยมันคนละฉบับกันเพราะฉะนั้นจะฟ้องเป็นคดีเดียวกันได้ยังไงนะคะการที่ศาลชั้นต้นเนี่ยรับคำฟ้องเอาไว้เนี่ยไม่ชอบนี่จำเลยบอกศาลรับไม่ชอบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องวินิจฉัยก็คือว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นที่รับคำฟ้องโจทก์เนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะคะเราก็ต้องมาดูว่าที่ดินเนี่ยมันติดต่อกันเนาะที่ดินเป็นคนละแปลงก็จริงแต่เป็นยังไงคะเดือดร้อนเหมือนกัน ก็คือตัวโดนจำเลยเนี่ยมาบุกรุกที่ดินเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 59 นะคะบทบัญญัติได้บัญญัติเอาไว้ว่าบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปอาจเป็นคู่ความในคดีเดียวกันได้โดยเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมถ้าปรากฏว่าบุคคลเหล่านั้นมีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีเวลาเราตอบเราก็ต้องอธิบายนะคะว่ามูลความร่วมกันใน ผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีคืออะไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มบรรยายว่าเมื่อโจทก์ที่1และโจทก์ที่2บรรยายฟ้องว่าจำเลยเนี่ยบุกรุกที่ดินของโจทก์ทั้ง2บางส่วนทางทิศเหนือเป็นผืนติดต่อกันนะคะเพื่อแย่งการครอบครองเป็นของตนเองดังนั้นโจทก์ที่1และโจทก์ที่2เนี่ยย่อมมีส่วนได้เสียร่วมกันในมูลแห่งคดีอันเป็นรากฐานแห่งคดีนั้นแล้ว เนาะเพราะฉะนั้น แม้ที่ดินที่ถูกบุกรุกเนี่ยจะมีเอกสารสิทธิ์แตกต่างกันก็คือโจทก์1มีโฉนดที่ดินเนาะโจทก์ที่2เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์อันนั้นก็เป็นเรื่องของหลักฐานทางทะเบียนนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโจทก์ทั้งสองเนี่ยมีส่วนได้เสียร่วมกันในมูลความแห่งคดีแล้วก็ชอบที่จะเป็นโจทก์ที่1และโจทก์ที่2ฟ้องจำเลยร่วมกันมาเป็นคดีเดียวกันได้ดังนั้นก็สรุปได้เลยค่ะว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นที่สั่งรับฟ้องของโจทก์เอาไว้เนี่ย ชอบด้วยกฎหมายแล้วนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในกรณีของจำเลยร่วมถ้าเป็นในกรณีของจำเลยร่วมอาจารย์ให้ศึกษาจากฎีกานี้เลยแล้วกันเป็นฎีกาที่ 6260/2550 เรื่องนี้นะคะโจทก์ฟ้องจำเลยที่1ให้ชำระหนี้ค่าจ้าง แล้วก็ฟ้องจำเลยที่2ในฐานะผู้สลักหลังเช็ค และก็ฟ้องจำเลยที่3ในฐานะผู้สั่งจ่ายเช็คนะอันนี้เราเรียนเรื่องเช็คมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ลงลายมือชื่อในเช็คเนี่ยก็โดนฟ้องยาวๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฟ้องจำเลยที่1จำเลยที่2และจำเลยที่3นะคะปรากฏว่า แม้จำเลยที่3เนี่ยจะต้องรับผิดในมูลหนี้ที่แตกต่างกันแต่ข้อเท็จจริงอันเป็นมูลเหตุแห่งรากฐานในคดีนี้นะคะเกิดจากการกระทำอันเดียวกันก็คือจำเลยที่1เนี่ยอ้างว่าโจทก์ค้างชำระหนี้ค่าจ้าง อันเดียวกันนะคะจำเลยทั้ง3ก็เลยมีส่วนได้เสียร่วมกันตามกฎหมายเพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าจำเลยทั้ง3เนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีโจทก์ก็สามารถฟ้องจำเลยทั้ง3ร่วมกันมาในคดีเดียวกันได้ตามมาตรา 59 นะคะเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ความว่าโจทก์เองเนี่ยเป็นลูกจ้างเนาะแล้วไปทำงานให้กับนายจ้างแต่ปรากฏว่านายจ้างเนี่ยไม่จ่ายค่าจ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยฟ้องนายจ้างแต่จะฟ้องแค่นายจ้างมันก็ไม่พอเนาะเพราะว่านายจ้างจ่ายเป็นเช็คก็เลยฟ้องผู้สลักหลังเช็คแล้วก็ผู้สั่งจ่ายเช็คร่วมเข้ามาด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลามันไล่เบี้ยมันก็จะได้ไล่เบี้ยได้ทั้งหมดนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะฎีกาที่ 824/2540 เรื่องนี้เนี่ยโจทก์ฟ้องว่าจำเลยทั้ง3เป็นพี่น้องกันอยู่ในที่ดินพิพาทโดยละเมิดขอให้ขับไล่ออกจากที่ดินพิพาทตามคำฟ้องเนี่ยไม่ปรากฏว่าทั้ง3เนี่ยจำเลยทั้ง3เนี่ยได้แยกกันครอบครองที่ดินเป็นสัดส่วนแปลว่าในผืนเดียวกันเนี่ยนางก็อยู่ร่วมกันนะคะเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันทั้งหมดเลยไม่ได้แบ่งส่วนว่าคนที่1มีส่วนตรงไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นถ้าตีความตามมาตรา 59 เนี่ยก็ถือว่าจำเลยทั้ง3มีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีนะคะโจทก์ก็สามารถฟ้องจำเลยทั้ง3เป็นคดีเดียวกันได้ตามมาตรา 59 นั่นเอง แต่แม้ว่าบุคคลหลายคนเนี่ยจะเป็นคู่ความในคดีเดียวกันได้นะคะเนื่องจากมีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีแต่การดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลเนี่ยหากมีคู่ความคนใดคนหนึ่งกระทำไปก็ต้องถือว่าเป็นการดำเนินกระบวนการพิจารณาสำหรับคู่ความคนนั้นไม่มีผลร่วมกับคู่ความคนอื่น เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว บทบัญญัตินะคะมาตรา 59 ก็เลยบอกว่าห้ามไม่ให้ถือว่าบุคคลเหล่านั้นแทนที่กัน มาดูฎีกาที่อธิบายคำนี้เพิ่มเติม เรื่องนี้นะคะบอกว่าโจทก์ร่วมทั้งสองเป็นเจ้าของรวมทรัพย์พิพาทคนหนึ่งเนี่ยยื่นบัญชีพยาน ศาลฎีกาบอกว่าก็ไม่ถือว่าอีกคนหนึ่งยื่นบัญชีพยานด้วยเพราะอะไรเพราะจำเลยทั้งสองเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมกันในทรัพย์พิพาทจำเลยคนหนึ่งยกอายุความขึ้นต่อสู้ก็ไม่ถือว่าจำเลยร่วมคนอื่นยกอายุความขึ้นต่อสู้ด้วยเพราะฉะนั้นจำเลยร่วมจึงไม่ได้รับประโยชน์แห่งประเด็นเรื่องอายุความตามที่จำเลยให้การต่อสู้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของอายุความเรื่องของการยื่นบัญชีระบุพยานเหล่านี้ ถึงแม้จะเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองจะอาศัยแบบทำเป็นเหมือนงานกลุ่มไม่ได้นะคะ แต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าถ้ามูลความแห่งคดีเนี่ยเป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันไม่ได้หรือเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งแบบนี้เนี่ยก็จะถือว่าเขาสามารถทำแทนกันและกันเพียงเท่าที่จะกล่าวตาม ทีนี้มาดูตัวอย่างคดีกันก่อนว่ามูลความแห่งคดีที่เป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันไม่ได้เนี่ย มันมีคดีอะไรบ้างแต่ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างขอเล่าความหมายสักนิดหนึ่งนะคะในส่วนของมูลความแห่งคดีที่เป็นการชำระหนี้ที่แบ่งแยกจากกันไม่ได้เนี่ยก็หมายถึงเป็นผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีที่มีการ ชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นลูกหนี้ร่วมตามสัญญาต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของลูกหนี้กับผู้ค้ำประกันนะคะผู้เอาประกันภัยกับผู้รับประกันภัยแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม หรือเป็นลูกหนี้ร่วมตามกฎหมายเช่น นายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 425 ของละเมิดเนาะ นะคะหรือเรื่องของการรับผิดร่วมกันระหว่างตัวการตัวแทนตามมาตรา 427 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์อันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องละเมิดเหมือนกันเนาะหรือเรื่องของตัวเงินนะคะผู้สักหลังผู้สั่งจ่ายก็ต้องรับผิดร่วมกันอย่างลูกหนี้ร่วมเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นมูลความแห่งคดีที่เป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันไม่ได้เนาะอาจารย์สรุปเป็น หัวข้อมาให้แล้วเราก็จำเป็นเคสเป็นเคสเลยนายจ้างลูกจ้างลูกหนี้ผู้ค้ำประกันนะคะผู้สั่งหลังผู้สั่งจ่ายตัวการตัวแทนเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของมูลความแห่งคดีที่แบ่งแยกจากกันไม่ได้นั่นเอง ทีนี้มาดูข้อยกเว้นนะคะในกรณีที่ถือว่าบุคคลทำแทนซึ่งกันและกันได้เนี่ยตามมาตรา 59 อนุ 1 59 อนุ 1 บอกว่าบรรดากระบวนการพิจารณาที่ได้กระทำต่อคู่ความร่วมคนหนึ่งถือว่ากระทำต่อคู่ความร่วมคนอื่นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าตามคำฟ้องอ้างว่าจำเลยทั้ง4เนี่ยร่วมกันทำละเมิดต่อโจทก์มูลความแห่งคดีจึงเป็นการชำระหนี้ที่แบ่งแยกจากกันไม่ได้เพราะฉะนั้นแม้จำเลยที่3จำเลยที่4จะไม่ได้ยกอายุความขึ้นต่อสู้ไว้ในคำให้การแต่การที่จำเลยที่1และจำเลยที่2ให้การต่อสู้ว่าด้วยสิทธิเรียกร้องตามคำฟ้องของโจทก์ขาดอายุความเนี่ยอันนี้จะถือว่าได้ทำโดยที่จำเลยที่3และจำเลยที่4กระทำตามไปด้วยนะคะอันนี้จะถือว่าเป็นงานกลุ่มเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องละเมิดเห็นไหมเราหา keyword ให้เจอนะคะถ้าเป็นเรื่องของละเมิดอันเนี้ยทำคนเดียวก็ได้เพื่อนๆได้อานิสงส์ด้วยเป็นงานกลุ่ม หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะโจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสองร่วมกันรับผิดในมูลความแห่งคดีที่เป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันไม่ได้แม้จำเลยที่1เนี่ยจะไม่ได้ยกเรื่องฟ้องเคลือบคลุมขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้แต่จำเลยที่2ได้ยกคำให้การในเรื่องนี้ไว้เพราะฉะนั้นการดำเนินกระบวนการพิจารณาซึ่งทำโดยจำเลยที่2จำเลยที่1ได้อานิสงส์ด้วยค่ะก็ถือว่าจำเลยที่1เนี่ยได้ยกเรื่องฟ้องเคลือบคลุมขึ้นมา ด้วยนั่นเอง แต่ ก็ ไม่ได้บัญญัติแค่ว่าเป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งทำแล้วอีกคนใดคนหนึ่งได้เนาะ มาตรา 59 อนุ 1 ตอนท้ายเนี่ยมีข้อยกเว้นแทรกเอาไว้ก็คือเว้นแต่กระบวนการพิจารณาที่คู่ความร่วมคนหนึ่งกระทำไปแล้วเสื่อมเสียแก่คู่ความร่วมคนอื่นๆแปลว่าถึงแม้จะเป็นโจทก์ร่วมหรือเป็นจำเลยร่วมแล้วถ้าให้การโง่ๆออกไปนะคะให้การที่มันเป็นที่เสื่อมเสียแก่คู่ความร่วมก็คือทีมของตัวเองเนี่ยแบบนี้เนี่ยศาลก็จะไม่นับว่าเป็นการทำแทนเพื่อนเนาะมาดูฎีกาปี 06 กันนะคะเรื่องนี้บอกว่าจำเลยที่1เนี่ยให้การว่าตัวเองกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้โจทก์ได้รับความเสียหายดูซิไปบอกว่าตัวเองประมาทแต่อีจำเลยที่2ที่เป็นผู้ค้ำเนี่ยบอกว่าจำเลยไม่ได้ประมาทนะแบบนี้เนี่ยโจทก์ต้องนำสืบหักล้างให้ฟังตามฟ้องว่าจำเลยที่1ประมาทนะคะเพราะฉะนั้นคำให้การของจำเลย2คนมันขัดกันจำเลยที่1บอกประมาทแต่จำเลยที่2บอกว่าไม่ประมาทการให้การของจำเลยที่1เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่เสื่อมเสียแก่จำเลยที่2ส่งผลให้ไม่มีผลผูกพันจำเลยที่2เป็นไปตามบทบัญญัติมาตรา 59 หรือคำรับของคู่ความคนหนึ่งถือว่าเป็นกระบวนการพิจารณาที่เสื่อมเสีย เช่น จำเลยที่1เนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การและไม่มาศาลในวันสืบพยาน โจทก์ก็มีหน้าที่ต้องนำสืบว่าจำเลยที่1เนี่ยทำสัญญาเช่าซื้อ แม้จำเลยที่2จะให้การรับว่าจำเลยที่1ทำสัญญาเช่าซื้อ โดยมีจำเลยที่2เป็นผู้ค้ำประกันจริง แต่คำให้การของจำเลยที่2เนี่ยมันเป็นที่เสื่อมเสียไง เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีผลต่อจำเลยที่1ทีนี้มาดูกระบวนการที่เป็นคุณแก่คู่ความร่วมคนอื่นๆกันบ้างนะคะ ถ้าเป็นกระบวนการที่เป็นคุณเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าทำแทนซึ่งกันและกันได้เนาะ เช่น การวางเงินค่าธรรมเนียม ถือว่าเป็นการทำแทนกัน การสืบพยานหลักฐานของคู่ความให้ถือว่าทำแทนกันได้ หรือการยื่นอุทธรณ์ในประเด็นเรื่องการลดเบี้ยปรับ อันนี้ก็ถือว่าทำแทนกันได้ ทั้งหมด 3 อันนี้ก็คือเป็นฎีกานะคะ แต่ว่าจะเอามาย่อสั้นแล้วก็สรุปให้พวกเราจำง่ายๆสุดท้าย 59 อนุ 2 เป็นเรื่องของการเลื่อนคดีแล้วก็การงดการพิจารณาคดีถ้าศาลสั่งนะ แม้อีกคนนึงจะไม่มาศาลก็ถือว่าได้อานิสงส์ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นฎีกาเนาะ ฎีกาที่ 2987/2525 จำเลยทั้งสองเนี่ยเป็นลูกหนี้ร่วมในการต่อสู้คดี แต่วันนัดสืบพยานนัดแรกเนี่ยมีแต่โจทก์และจำเลยที่1ที่มาศาลจำเลยที่2ขาดจ้าไม่มาศาลนะ เพราะฉะนั้นจำเลยที่1เนี่ยขอเลื่อนคดีแล้วศาลก็อนุญาตให้ซะด้วยนะคะ แบบนี้เนี่ยการเลื่อนคดีของจำเลยที่1ก็มีผลไปยังจำเลยที่2แม้จำเลยที่2ไม่มาศาลก็ไม่ถือว่าจำเลยที่2ขาดนัด ได้อานิสงส์ไปกับเขาด้วยนะคะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องของคู่ความร่วมนะ อยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 59 ก็ไปทบทวนกันเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ